มีฉากคุยกันบนเพดานในตำนานแล้วก็มีแบบ
เออ
มีอะไรศัตรูหัวใจมัน
เออ
ภาพที่เห็นมันเลวร้าย
มีตึง
เออ
มาก
ด้วยนะคู่นี้มีตึงด้วยนะ
ภาพที่เห็นมันเป็นอย่างนี้แสดงตัวอย่างนี้
เออ เออเออ
มีด้วย
มันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ
spoil เยอะมาก
เออ แน่ใจว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจริงๆนะไม่ใช่ว่าพูดไปเรื่อยนะไม่ใช่ว่าพูดไปเรื่อยนะ
เลิก
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวหลิงโกรธได้ด้วยท่านี้หลิงลองโกรธ
มันเกิดขึ้นจริง อ่ะหลิงหลิงกด
ไหนไหนเอาใหม่ ตะวันหึงหึงมากหึงที่สุดไปหึงหึงมากหึงที่สุดหึง
เปิดประตูไปเจอแล้วทำท่านี้
หึงหึงเปิดประตูไปเจอ
โกรธอีกโกรธอีก
หึงมากหึงมาก
อีก โกรธ มา
L L L
อ่า
หึงที่สุดหึงที่สุดอ่ะขึ้นเพดานขึ้นเพดาน
อะไรขึ้นเพดาน
ขึ้นเพดาน ขึ้นเพดานเป็นยังไง
ขึ้นไปเคลียร์กันบนเพดาน
เออขึ้นไปเคลียร์